หลายเติบพี่น้องเนาะอ่าถือว่าเกิดดราม่าเนาะ เกิดดราม่าก็หลายพี่น้องเนาะไปหาทางอ่าเบาสิงเราไปเว้าเรื่องเฮือนเรื่องหยังเล่าแหละเนาะ อ่าว่าสิขายบ้านขายเฮือนพี่น้องเลย
ลงมือนะ
บ้านบ้านนี่บ้านนี่เป็นข่าวร้ายทางอันบ้านเบาสิงเนาะแต่เป็นข่าวดีทางเบายิ้ม เอ่อ เอฟ ซี ถล่มมวนง่าย เออเลิกติดตามเลยทีมงานสายบุญเอ่อสายนี่
พี่น้องเนาะ
เออ
เอาช็อตคำข่อยเว้านี่
นะ
ผู้ใหญ่ผู้ให้ขายเพื่อนบ่สิงนะผู้ใหญ่ผู้ให้ขาย
ป่านนี้งัวเข้าสวนแม่กิมพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะเบิดเลยบ่น่ะ ปอดทุย ยังคนอยู่เสียเบิดนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย ตายเนาะช่างเป็นแท้นี่ กำลังงาม โอ้ยจะให้ปลาจะให้บ่ให้ก็ยาบ่ให้ก็ยา โอ้ยมันกินแค่มันกินไปซะ โอ้ยเนาะ
โอ้ยมุนหมดเลยสิได้เด
เอ้้ยบาดนี้
กำลังบัง
ไอ้เนาะอย่าให้ได้เพีกินไว้อย่าให้ได้ ไอ้เนาะ
ให้อะไร
เป็นไหนสิเนาะหักษาบ่กุ้มนั่นนี่แล้ว อืม
โอ้ยงัวก็ได้
แน่บัดนี้นี่บ่บ่กินเนี่ยอย่าให้เด้อบ่กินเด้อ โอ้ยอย่าให้เด้อบักหลาเอ้ย มันกินเลยครับมันกินเลย โอ้ยเนาะ เบิดเลยพี่น้องเอ้ย ไอ้เนาะ แมวกิมให้กระบาดนี่แล้วนี่เนาะ
โอ้ย สิได้
ตาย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  อ่าไอ้สวนสิบ่ให้บ่
ไม่อะมันกินอะไรใช่จังได้
อืม เบิ่งน้ำบ่ทันเนาะ
แม่
ตาย ตาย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  ไปไปอย่าเนาะเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ นั่นแล้วเห็ดหัวเห็ดหัวบ่แล้ว พอดีกระเทินเนาะ อ่า อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้นี่ก็งัวเข้าสวนแม่กิมพ่อกิมเนาะ งัวกินมักทั่วแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะผู้เจ้าโมเตนี่ จังไดนี่เนาะมันอ่าสู่ลม <laughs> มันสู่ลมมันหลุดพึ่งวะพึ่งวะอยู่เนาะ อ่างัวเข้าสวนแล้วเฮ็ดทั่วบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทั้ง อ่าพ่อกิมเนาะหรือว่าทางไอ้สวนน่ะ ไปโอ้ลมเนาะอ่าเว้าเรื่องเฮือนพี่น้องเอ้ยกับทั้งสร้างแล้วก็บ่แซนเพิ่นเนาะ ว่าสิเอาแนวใดเฮ็ดแนวใดต่อไปเนาะอ่าเอาแบบใดพี่น้องเอ้ย จังใดนี่เนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ยเอา ทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ ฮะอย่างนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ถือว่ามาหาทางเบาสวนพี่น้องเนาะ หาหาทางเบาสวนเมื่อวานนี้ก็ไปหาทางเบาสิงห์พี่น้องก็มีแต่ตัวซอน้ำกันทั้งสิงห์ทั้งสวนเนาะ เออไปหาทางเบาสิงห์เมื่อวานนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยไปเว้าอ่าเรื่องบ้านเบาสิงห์เนาะเนี่ยเนาะ อ่ากว่าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ อ่าถล่มลายเติบพี่น้องเนาะอ่าถือว่าเกิดดราม่าเนาะ เกิดดราม่าก็หลายพี่น้องเนาะไปหาทางอ่าเบาสิงห์เราไปเว้าเรื่องเฮือนเรื่องหยังเล่าแหละเนาะ อ่าว่าสิขายบ้านขายเฮือนพี่น้องเลย อ่าแต่ว่าราคมราคาเฮือนก็นักอยู่แล้วก็ทาง เอฟ ซี เพิ่นก็ อ่าดราม่ามาก็หลายเนาะเบาแสนใจไล่ต่อไปจะไม่ดูอีกว่าซั่นเนาะ น้องเนาะ อ่าแล้วก็นี่เพิ่นมิ่นมาถ้าขายบ้านและที่ ของตาตากสิน ตากสิน ทีมงานสายบุญสายนี้เลิกติดตามเด็ดขาด เปิดเจอก็จะผ่านทำยอดวิวของบ่าวสิงห์ได้ตั้งเยอะแยะ พอบ่าวสิงห์ไม่ยอม ให้ถ่าย ปัญหาก็เกิดเพราะ คุณไม่ได้ยอดวิวจากปากบ่าวสิงห์เลย หลายๆอย่างพี่น้องเนาะโอ้ย คือว่าแหละพี่น้องเนาะเรื่องอ่า เพื่อนเบาสิงเพิ่นก็ อ่าเรื่องมันเกิดมาก่อนหน้านี้ก็หลายหลายพี่น้องเนาะแต่ก็ทั้งทีมงานแล้วก็ นี่ก็พยายามบอกพยายามนี่เราอยู่เนาะแต่ว่าเราก็บ่มาเองพี่น้องเนาะเรื่องขายบ้านขายเฮือนก็ คือว่าแหละเนาะอ่าก็ก็ ก็ยังบ่ทันได้ขายดอกพี่น้องเนาะมีแต่ว่าโอ้ลมกับทางเราซื่อเนาะว่าอ่าเราสิเอาได้หรือบ่เนาะอ่าใน ราคาเท่านั้นเนาะว่าซั่นครับพี่น้องเอ้ย อ่า ตกแห้งอีหลีเนาะบึ้น บึ้นอยู่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งอ่าทางอ่าพวกกิมแม่กิมซะก่อนเนาะ <laughs> เอ่อหัวกับสวนเล่าพี่น้องเมื่อกี้นี่เนาะอ่า มื้อนี้ก็พอดีว่าทางเบาแสนเว้ากับทางเนาะอ่าเรื่องที่เสาที่หยังนั่นแหละเนาะ ไปแต่พี่น้องไป ไปเนาะ เออ พอเห็นกินลึกแค่นี้มันขี้ป้วนนี่เนาะ
ไม่ต้นนึง
เมื่อต้นหนึ่งเออสบายดีเด้อ
เอามาลามขึ้นกกระบก
บ่
มากินบกจัก
เห็นกินบกบ่ แต่ก็หมูป่าให้กินหมักบกเนาะ
ยังว่าอยู่โอ้ยว่าสะอ่อนเดินเพิ่นอยากได้เดินกว้างที่อ้อมหัวกับเอาแบ่มา งัวนี่บ่เอามันมันกินหลาย
เลี้ยงยากแบ่น่ะสบาย
ปากมันใหญ่
แม่นบ่
เอาหญ้าหญ้าก็เบิ
แล้วก็ได้เงินไว
แต่ว่าแต่ว่าเบ้นี่แพงแพงกว่างัวแม่นบ่แพงบ่
ดไวกว่าแบะ
ซูซี
ดูสิบ่
เด้อแบ่นั่นระยะการเลี้ยงสั้นแล้วก็
แม่น ได้เงินไว
การดูแลก็อ่าคือหญ้าทำนี่นี่มันก็กิน
กินได้เนาะ
นานเบิดกว่ากว่างัว
แม่นแล้วก็แบ่บางตัวมันบ่กินข้าวก็ปล่อยเข้าคันหน้าไปเลย
อืม
ใบหมอกใบไม้ไปสิทั้งเทื่อใบเชือกบ่ใบที่มันกินก็กินได้เบ้นะเครือเคียนี่นะ
เออ อืม
เจ้าได้จักชาวแม่นี่ปื๊ด
ข่อยนี่ละบาดนี่ข่อยอยากเลี้ยงแบ่บาดนี่ข่อยก็คิด
แต่ว่า
คิดใหม่ก่อนถ้าเกิดมีก้อนหนึ่งสิลงทุน
หากโตหากหากตัวหนึ่งจักล้านเลยตัวหนึ่ง
ก็ประมาณสามพันสี่พัน
ล้านปลาย
อืม
ตีรถ
ล้านปลายสองล้าน
เบิดแม่นี่รักหาเด้อแม่แบ่แบ่
อื ม
แม่น
ห้าพัน
แต่แล้วแต่แม่พันธุ์น้อยพันธุ์ใหญ่เลย
อืมมีมีหลายพันอีก
แต่ว่า ข่อยก็
แม่น
เคย ข่อยก็เคยเลี้ยงอยู่แต่ว่าข่อยนั้น จักสิได้เว้าว่าแบ่ข่อยหลุด ปากเปื่อยเจ็บตีนจังคือ
อืม
อ่า
บัดนี้นะ
บ่รู้
คันข่อยมีเงินก้อนหนึ่งเนาะข่อยข่อยสิวางแผนไว้นี่บาดนี้ซื้อตะนางซื้อตะนางเลยซื้อแบ่มาเลี้ยงบาดนี้
ก็ต้องมีที่ก่อนได้
ข่อยสิคิดใหม่ก่อน
มันต้องต้องมีที่กว้างเลย
อ่า
โอ้นะข่อยมันก็บ่สำนั้นแล้ว
เออจะได้ข่อยบ่เห็นเนาะ
เออ หน้าบ่เวียดหน้าบ่เวียด
โอ้ยทำเลความได้นะข่อยเลี้ยงแบ่เลี้ยงหยังนี่ได้ได
หน้าบ่เวียดกว้างอยู่
อืมๆ
แต่ว่าแต่เรายังบ่เบิกดอนพุ่นแฮงกว้างอยู่กว้างอยู่
ว่านบ่
มีเงินก่อนเนาะมีเงินจะก้อนหนึ่งก่อนเสร็จในนั้นนะแบบปลูกต้นไม้ต้นหยังไว้พร้อม พอแบ่สีใหญ่นี่ก็ยามง่วงเป็นก็มาเด้อหมู่คู่
แต่ว่า
เอาต้นเนาะต้นไปมากระถินเนาะ
แม่น
ไว้เบ้นะ
มักเลยเพิ่นน่ะ
เออกินฮอดกินฮอดกาบผู้ได้นะ
ต้น
กะ
สบายดีบ่ยิ้ม
ว่า
ยิ้มไหมข่อยมาข่อยยิ้ม
เอ่อเพื่อนของบ่ยิ้ม
กันบ่ บ่หยอกกันนะพี่น้องกันเนาะ
ว่าจะเอาบ่ยิ้มไปทางป่าได้จังมื้อน่ะ
เออ
เออ
อนุญาตอยู่บ่ติ
อ่าอนุญาตก่อนเลยเนาะแต่จะสิแจ้งล่วงหน้าประมาณมื้อนึง
อนุญาตอยู่บ่
มื้อนึง
อืม
อ่า
ยังหาเวียกยากอยู่เอาเราไปเฮ็ดเวียกนำ
อ่า
บ่
แจ้งล่วงหน้าอยู่
พอได้ มี รายได้แน่แล้วกัน
โอ้เลยว่าฉันเอาเราไปป้านคณะช่วยเพียงคณะขาดหลายหูอยู่ได้นี่
โอ้แต่ว่ารู้ล่วงแล้วก็ได้เพื่อเราหาหมู่หาคู่แล้วก็
เออ
เนาะแม่ที่ว่าไป
แม่นแล้วพอเราก็มีทีมงานของเราเนาะ
ตื่นตื่นเช้ามาไปแล้วลูกแล้วบ่ไปได้
เออ
ต้องบอกลงนะเนาะ
เป็นเป็นไงเอ่อวันนี้มีข่าวดีอีกบ่ทางหมอยิ้มเฮา
แม่นว่านี่ข่าวดีทั้ง
เอ อ
มีคู่มือเลย
เนาะตั้งชวนกันลีมีงานมีหยังก็ไปผู้เดียวโอ้ย
โอ้ยว่านนี่ก็มามาค่ำแน่เมื่อวานนี่
ชวนแหน่มีการมีงานกะ
คิดว่าสิแบบมื้อนี่แหละว่าสิมาแต่ว่ามันแบบเอ้า
ไผๆแล้วมันบ่
เออเซอร์ไพรส์แน่ นะ
เออ
ลุยฝนไปเลยวานนี้ก็ได้
เออเออเออ
ข่อยโตคะน้ามันหลาบเลยข่อย อัพ ลงมือนะ
บ้านบ้านนี่บ้านนี่เป็นข่าวไล่ทั้งอันบ้านเบาสิงเนาะแต่เป็นข่าวดีทั้งเบายิ้ม
ยังบ่ยิบ
เออ เอฟ ซี ถล่มมวนง่าย
ยอดเลย
เออเลิกติดตามเลยทีมงานสายบุญเออสายนี่
ของข่อยนะเพิ่นเลิกไปสิบกว่าคน
ใจเลย
เออ
อ่าวูบเลยข่อย
ว่าเราก็
เลิกเลิกชื่อๆก็บ่ว่าเนาะข่อยด่าพวก
เทมาพร้อมเนาะ
เออพวกหมาพวกมีอันปัญญา เออไปอันสร้างเฮือนเขาแล้วไปขายของเขา
คือว่าอะไรเฮา
อุ้ย
เฮาก็อยากช่วยอยู่เนาะแต่ว่ามันมันให้เราเฮ็ดตัวเราเองเนาะ
โอ้ผมกินนี้นี่นะ
อืม ใช่
นี่ ตัวละ
<laughs>
เนี่ย
มาม่าทึกนะข่อยว่าอยู่
อ่า
อ่านมึงดูเหรอครับ
นี่นี่นี่
อ่านนะแม่
จักเล็กเคยเกิดมันจักอ่านบ่เป็น
บ่ควรขายเพราะผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสร้างให้ บ่าวสิงห์ยูทูบเบอร์ ควรบ่ควรขาย
อ่า
แต่ว่าเพิ่นลืมไปบ่เนาะเพิ่นเบิ่งคลิปบ่ชุดบ่จักเนาะ
แต่ว่าจุดแต่ว่าจุดประสงค์ทางผู้ใหญ่เด้
ทางบ่แสนคือว่า แม่นแต่ว่านี่เป็นจุดประสงค์ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่เพิ่นให้ขาย
แม่นผู้ใหญ่บ่อยากให้ขายพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เอาช็อตคำข่อยเว้านี่ผู้ใหญ่เพิ่นให้ขายเพื่อนบ่สิงนะผู้ใหญ่เพิ่นให้ขาย
นะ
จี้ใกล้เลย
ไม่เกี่ยว เอาผู้ใหญ่เพิ่นให้ขายได้บ่แสนให้ขาย
แม่นอันนี้ก็
แม่น
ประสงค์นะทาง
เฮ็ด
อันนี้มันจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่
ผู้ใหญ่
ทางผู้
น
แม่น
หลักผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาเนาะ
อืม แม่นถ้าเกิดว่าโดโดให้บ่แสนไปขายแล้วนี่เราก็บ่ขายได้
บ่ได้บ่ได้ขายบ่ได้
อืม
ทาง
ถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่ให้ขายเขาก็บ่มีสิทธิ์ขายอยู่แล้ว
อันนี้คือบ่แม่นว่ายูทูบเบอร์ขายเองนี่ติ
แม่น
อืม
แม่น
อันนี้เพิ่นเข้าใจเพิ่นเข้าใจนะเพิ่นเข้าใจในนี้
พวกหมาเฮ้ย บ่ขอโทษนะพวกหมาพวกบ่มีปัญญาหายอดวิว
อืม
อืมโอ
ส่วนหลายนี่มิ่นมิ่นมาทางนี้หลายกว่าทางดีทางดีหลายกว่า
้ย ทางลบ แม่นทางลบทางลบก็หลายพี่น้องเอ้ยตัวผู้คนเพิ่นก็เข้าใจ
แม่นนี่คือบ่เหมารวมเนาะ
บางท่านบางท่านเพิ่นเบิ่งแต่ต้นจนจบเพิ่นก็เข้าใจเฮา
แม่นแม่น แม่นผู้คนเพิ่นไล่ตั้งแต่มันเกิดเรื่องพุ่น
แม่น
ผู้คนมาเบิ่งปึ๊บตอนมันอัน
ตัดสิน
สรุปเลย
นี่โลดสรุปเลยมันโลดบ่บ่ฮู้เลยว่าเป็นอะไร
ใจเลยติ
นะ
เพิ่นตัดสินใจก่อนเท่านั้นเนาะ
แม่นแม่น
ผู้ใหญ่เพิ่นให้ขายแล้วเฮาก็ต้องเฮ็ดตามเพราะว่าเงินเพิ่นเด้แต่ว่าเพิ่นบอกให้ขายเจ้าบัดยืดเยื้อไว้อยู่แสดงว่า
ตามแม่นเพราะมันเป็น
ไปถ่ายคลิปกันเด้อ
บ่แม่นจะอ่าบ่แม่นสะพานบุญนะเจ้า
โอ้ย
คำว่าสะพานบุญนี่เจ้าต้องเฮ็ดตามมาเจ้าของ
เจ้าของเงิน
อ่าผู้เพิ่นอยากเฮ็ดบุญเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
ไปนั่นแหละเข้าใจน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะช็อตหน้ากับบอลมอต้าขึ้นว่าเห็นแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ พอกิม
อย่าให้เก่งหลายแต่ยังหาเอฟซียากอยู่
เนาะ <laughs> พอกิมพอกิม งัวกินงัวกินบักทั่วเจ้าพอกิม อืม
เริ่มออก
อ่าโต โอ้ผู้โดยสารงาของอันนี้ พี่น้อง อืม
เนี่ยจะกินแต่งัวบ่น่ะ
เด็กน้อยดึงใบกล้วย กินกินนี่มันไปเก็บมาไกลเปล่า
กินกินนี่แล้ว
เนาะ งามหนึ่ง โอ้ย
แม่กินจนให้ได้กินนี่นะ เออแม่กินจนให้แล้วกินนี่
ยา
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮือนแล้วก่อนพี่น้องเนาะ
ปลูกไม่ก็ได้นะ
เอาบ้านกินขนมบ้านี่บ้า ว้าว อืม
โอ้ยเก่งจังตอง
ถือว่านี่เรียบร้อยเนาะชวนเนาะ ช่างเพิ่นว่าเอาขึ้นไทยก็
เอ่อสร้างเพิ่นว่าเอาคืนนี่อ่ะสบายดีเบา
โดยโดยสบายดี
สร้างเพิ่นว่าเอาคืนเสานี่ก็ แปดสิบเซน
ป้ายังยังขึ้นอีกบ่
แปดสิบเซนต่อขึ้นแปดสิบเซนแล้วก็
เนาะจริงๆบ่อยากเอาขึ้นก็ได้เด้แบบนี้นะ ขึ้นสูงหลายมันจะเคยย่อยนะแต่ความคิดว่าเวียด
มันก็ เฮาก็ตามลายก็บ่มัก ก็อยาก
เนี่ยมัน
อยากมักอยากมักให้สูงๆแหน่มันจังบ่ฮ้อน
เออ สูงสูงมักสูงสูงเนาะ
โดย
แต่ว่าบัดนี้ยามลมนะบัดสูงบัดนี้ลมมาแห้ง
โอ้ยบ่ย้าน
งุยตึมเป็นได้ซะ
โอ้ยบ่ย้านคือแต่เก่าหั่นเนาะ
เออ
พบได้กลางคืนนี่คือแต่เก่านี่นะ
เออ
คือว่าอยู่ในนี่แต่ก่อนเนาะ
โดย
ล่มก็อุ้มลูกอุ้มเต้า ตอนอยู่กับลูกหั่นนะ
โดยโดย
อุ้มลงแต่ปุดอันนี้ก็บ่ได้พบดอกคันล่มก็ได้
โดย โอ้ยมันบ่ไปดอกบัดนี้เนาะ มีแต่ว่าเสาร์นี้เพิ่นสิซิกไม้บ่ไอ้สวน
โดยเซ็กไม้คือว่าไม้เพิ่นเอามาผู้หลักผู้ใหญ่บ่แซนเอามา
เออ
สิได้ต่อไม้แล้วก็
อืม
ขอบพระคุณเอื้อยจุลี่บ่สิว่าจังซั่นผู้ใหญ่ใจดีซื้อบ้านประตูให้
เอ้ย จุลี่ โดยโดย
เออ
บ่มีอันข่าวดีบานประตูอีกบ่
โดยมีข่าวดีบ้านประตู
โอ
แล้วก็มีสร้างมาเฮ็ดมื้ออื่นลงมือ
้ มื้อที่ว่าเริ่มลงมือ
เริ่มลงมือ
โอ้
เพิ่นก็
ดีดีดีเนาะ
จะ
เออ กิมกิมแล้วเฮ้ยผู้ใดชื่อกิมเฮ้ยไปแม่
เตรียมไว้ห่อไว้ปูนย่านตึกฝนย่าน
เออเบิ่งดูหาเงินแข่งกระด้างแล้วจักฝนตกแห้งบ่นี่คืนนี่
ย่าน อ้าวแห้งขนาด
เออ
แห้ง
ได้บ่กบได้อยู่บ่
ได้อยู่กินกบอยู่เช้านี่ กินก้นกบ
เออ โอ้ถือว่าเจ้านี่อยู่นี่เนาะ
โดยห่อ
เออใครแน่ใครแน่คันว่าห้องพื้นนี่
จังซี่ได้
คันว่าบ่ห่อพื้นนี่ถึงเจ้าสิปกถึงก็ตามนี่มันตกไอ้นี่มันไกลเข้าไปกับเปียกเก่าคันว่าเจ้าบ่ปู
ห่อมัด นี่ปูมัดนี่
เออดีดีคันเฮ็ดนี่แม่นได้คันเฮ็ดแนวนี้เออมันยังไงนะ
สิได้เนาะ
ไปแม่ชวนไปแม่ เอา ปอ จูตอกแม่นปิว บาดเฮ็ดอะไร <laughs> ปอตกสะเลยเนาะเอาคักได้ไหมกิมเอ้ยตกกันหลังคาเห็นอะไร
โดยยามโด เอ่อต่อยได้สบู่โด
เนาะ
โอ้โหโอ้โห
เอ๊บเอ๊บ ตะปูแว่บ่มีบ่ไอ้สวนตะปูแว่นะ
มันมันเห็นที่ระวังแต่มันตอนนั้น
นี่
ปุ๊บปุดเลย
พอแล้วฮะ ทบเอาบัดนี้
จังสี่เนาะ
แม่น ตอกชอดหลาย
ล่มแห้งขนาด
อืม
ได้แล้วบัดนี้
ได้แล้วได้แล้ว
ห่วยมันตึงเลิงตึงเลิงพูดกับห่วย
เออตอกโลดนี่ก็นี่
จักดอกนี่
เออเฮ็ดโลดนี่แหละมันสิคัก เป็นไงอ่างัวกินอ่าทั่วกินนี่
เฮ็ดได้มัน
ผิดหวังนั่งนั่งน้ำตาลินบ่
ผิดบังเสียได้แล้ว
เออ
หัวยังบ่ทันหอ
มันกำลังประมาณนี้จะหน่อยเนาะ
โดย
สามข้อมือบ่
กำลังงามใช้กบในสวน หลายเติบบ่
กบกับมาแกะแกะแกงต้มเช้านี่
ต้มเลย
โดย
เออได้ตัวคือเบิดเลย
ได้ ได้กินรอบเช้า ก็จับกูคืนกูคืนนำมื้อนี้ก็บ่อยากมีคือกันเลยเนาะ
อืม อ
มันืบ่คือแถวทงอันนี้แถวโคกก็บ่
ม
มันก็เบิด
อยากมี
โดยโดย
ไปที่กันเยี่ยมว่ามันออกมาแถวป่าแถวดอน
ทงมันใหญ่เนาะทง
อืม
ไอ้ชวนเอ้ยเอาสบายดีก่อนเด้อ
ถือว่า งัวกินเนาะอ่ามักทั่วพี่น้องเอ้ย ว้ายเนาะ <laughs>
อยากไปพุ่นกันบ่
บ่เป็นหยังก็ถือว่าดีใจนำที่ว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าให้ดำเนินการเรื่องเฮือนเรื่องชาติแหละ
เนาะ มื้ออื่นเนาะ
มือนี่แหละเบิ่งนี่เนาะ
โดยเป็นมื้ออื่นเพิ่นสิไปตกลงกับสร้างตกลงปลงใจ
เออ
สี่คนเพิ่นเฮ็ดแต่
บ่ตกลงปลงใจกว่าคนสิเอากันแน่นี่
เฮากับซอ
ตกลงถูกใจ
เนาะ
เออตกลงปลงใจเฮ็ดนี่แหละ
เลยติ
เออ
แล้วก็ สิมี บ่น้องสิมาซอยเพิ่นว่าจังซั่นสิมาซอยซื่อๆดอกเพิ่นน่ะ
บ่ เออ
เออมาซอยแล้วก็อยากมาถ่ายรูปเฮาเว้าง่ายๆเสีย
เออ
บ่
เออไผก็บ่นุ่ง
โดยเพิ่นอยากมาถ่ายซื่อๆ
บ่อนุง
อืม
ก็จับซอยหันซอยนี้ละนิดละน้อยบ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดเต็มที่
โดยโดย
ก็เฮาบ่
เห็นว่าเพิ่นสิมาเป็นสร้างเด้อแม่นบ่
บ่เราก็
เนาะ
ไปธรรมดา
เออเฮ็ดแน่นี่นำเนาะ
โดย โดย
เจ้าก็คือกันนั่นแหละจับซอยช่างเพิ่นน่ะเฮ็ด
โดยโดย
เออเฮาก็จับ
หันเฮ็ดนี่
เออ
ซอย
ไปเด้เนาะเว้าถึงกันเข้าห่มเด้อยู่แดดหลายก็บ่ไหวเด้พี่น้อง
ผมพูดบ่ผมพูดบ่เวีย
เนาะอืม ไปเนาะ อืม
โอ้
เฮ้เอาสาดไปปูบ่เอ
สามารถ
อ
พอได้
เอาเอาเนาะ เอาวงกบน่ะจักอันก็ไอ้สวน
วงกบมัน วงกบมันยังบ่ฮู้นะ
เออมีแต่ว่าเพิ่นแจ้งว่ามีข่าวดีวงกบเนาะ
โดยวงกบ
เออ
กาวงกบก็สิมานำกันกับบ้านประตูหรือว่ามีแต่วงกบมันแหละ
อืม
หรือว่าจังไดเฮาก็บ่ฮู้
รุ่นรุ่นเบิ่งเนาะ
อ่าโดย
วงกบนี่ มันก็สิบ่หลายปานใดดอกเนาะถ้าเกิดว่านี่ก็สิมีอยู่ วงวงเยี่ยมมันนี่ก็สิมีอยู่วังอ่า สามหรือสี่ประมาณนั่นแหละ
โดย
อ่า
เฮาก็
วงยืนก็สิมีอยู่วัง
ให้
คันว่าเฮาเฮากั้นห้องหลายมันสิมีหลายเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
ถ้าเกิดว่ากั้น กั้นเฮ็ดสองห้องก็สิมีอยู่วังสองอันพี่น้องเนาะวงยืนนะ
โดย
อืมถ้าเกิดว่าเฮ็ดคือเฮือนน้องเอ็ดน้องหยังนี่นะพี่น้องเนาะ
โอ้แบบกันคะอยู่ในหั่น
แม่น
บ่ได้กันเลยลวงเลยเป็นหยัง
เฮ็ดห้องเดียวรวงเลย
เป็นหยังโดย
เออแบบนั้นแบบนั้นก็ได้คือกัน
จังซี่ก็ได้บ่ โดยฮักกันก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
อืม
แต่
กั้นก็เบิดงบหลาย
โดย แต่บ้านประตูประตูบ่อนเฮาเข้าสิว่าจังได๋บ้านประตูบ่
วงยืน
วงยืนเออสิให้เบาแสนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเลือกให้บอนใด สิเอาประตูหนึ่งหรือสองประตูเฮาสิเลือกให้ให้ให้เพิ่นเลือก
อืม ถ้า ถ้าเกิด อืมถ้าเกิดว่าเฮ็ดนั่นถ้าเกิดว่าเฮาบ่นี่ก็เฮ็ดอันเดียวก็ วงเดียวเนาะพี่น้องเนาะ
โดยวงเดียวเพิ่นก็
เออ ถ้าเกิดว่า
นั่นน่ะ
กั้นเฮ็ดสองห้องมันก็ต้องได้สองวง
โดย
อืม
เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าจักวงเพิ่นเอามาให้
อืมถ้าถ้าเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าแบบบ้านน่ะทั้งหมู่เวียด
โดยถ้าเบิ่งนำ
ก็เห็นอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าบัดนี้มันบัดหาแต่ว่าเออเฮาสิกั้นห้องบ่หรือเฮาบ่กั้นเท่านั้นบัดนี้
โดย โดย
ถ้าเกิดว่ากั้นห้องก็สิกั้นให้ไผเนาะกั้นให้บ่กิมบ่
บ่ได้กันดอกบ่ได้กันดอก
ลูกชายบ่ เออคันบ่ได้กั้นก็อันเดียวนั่นแหละ
บ่ได้กันดอก อืม
ฮ่ามีแต่ว่ามื้ออื่นเนาะไอ้สวนเนาะ
มีแต่ว่า
อ่าทางสร้างเพิ่นสิมาลงมือ อืม
สร้างสิมาลงมือมื้ออื่น
อืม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 
เฮาก็เตรียมซอยเพิ่นละเล็กละน้อย
เออเฮ็ดน้ำเพิ่นนะพออันแบ่งเบาไปอีกกันเนาะ
โดย
มีแต่น้อยก็ท่าสร้างหลายก็ท่าสร้างห่วยผู้สร้างมิตรก็เบิดกำลังใจแล้วบัดนี้เจ้าของเฮือนคือเบียกได้แท้ว่าซั่น
โดย โดยเฮาก็สิซอยและ
อืม
เฮาก็คิดอยู่เด้
อ่า
แฮ่งอยากอยู่ไวๆแฮ่งอยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ซอย
อืม โดยโดย นั่นล่ะมีแต่ว่าได้คำตอบแล้วบัดนี้เนาะคือเอ้าเมียงอะนะ
ดีใจ <laughs> มันย่าน
บ่เอ่อ
มันย่าน
มีแต่มื้ออื่นเนาะเพิ่นมาลงมือพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเรื่องไม้เรื่องหยังเด้เจ้าถามบ่แซนนะบ่
มีแต่ว่ามื้ออื่น เรื่องใหม่
กบบ่หรือว่าบ่ได้กบ
เรื่องหยัง
แต่ว่าทั้งอันบ่เวียนเอาคลิปลงไปเว้น
จังว่า
เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาหลายอยู่บ่กบก็ได้ว่าซั่น
บ่กบก็ได้เนาะ
แม่น
เออบ่กบก็ได้อ้าวสิว่าจังซั่นคือคือกันกับเพิ่นเนี่ยงบเฮาก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยส่ำนี้ก็เต็มที่แล้ว
เป็นหยังจังว่าบ่กบก็ได้หนึ่งมาไฟฟ้าเฮาบ่มีสองมาไม้มันก็อ่าไม้อันหงเลื่อยพี่น้องเนาะมันได้เกรดอยู่เพิ่นว่ามันงามอยู่
โดย โดย โดย
มันบ่ได้เป็นเสียนเป็นคนพ่อพิลึกว่าซั่น
เอา คันว่าแนวนั้นเฮาก็สิบอกสร้าง บ่กบก็ได้ไม้ก็
โดย
พอได้แบบอยู่ไม้ก็งาม
โดย
มีแต่ให้เพิ่นเทแล้วก็ขึ้นหลังคาเลยว่าซั่นซะเนาะ
อืม
เออ
นี่ก็ก็อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าได้ส่วนเลยเนาะอ่าเพราะ
บ่เฮาก็ เฮาก็ไปตามผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอก
อืม
ในใจหันจะกบและหักกับ
ได้ได้ อ่ากัน
ซอยกันซ้ำนี่ก็
มันมันมันก็ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ชุมเจ้าแต่ว่านี่ตามที่เพิ่นมิ่นมาบ่บ่อยากกบก็ได้นะถ้าว่า
เต็มที่แล้วเด้
ได้กบแห่งดีมันมันให้ก็เกี้ยงขึ้นไปอีก
โดย
อ่ามันแห่งงามขึ้นไปเนาะอ่าว่านั่นได้
โอ้
อันนี้อันนี้คือเพิ่นมิ่นมาเนาะเออเพิ่นว่าบ่อยากกบก็ได้ถ้าเกิดว่าเฮามีพื้นมีไผอ่า แต่ว่านี่มันก็ขึ้นแต่ความตัดสินใจเจ้าแหละกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าเออกบบ่หรือว่าบ่กบหรือว่า สร้างเพิ่นว่าเออราคา สามหมื่น นี่
กบกันนะฮะ
อ่า กบไม้กบหยังเรียบร้อยเม็ดเช็ดแห้งดีมันได้ตัวมันคักโลด
อ๋อ
เออ
เออเออเข้าใจอ่ะคันว่าแน่นอนในราคานี่เฮาสิบอกเพิ่นในราคาตัวนี้เลย
เออ เออถามเพิ่นเบิ่งเนาะแล้วก็
เออราคาสามหมื่น
ปรึกษากันแล้วเนาะว่าเออแนวใดแนวใดเนาะถ้าเกิดว่า
กบ
กบก็สามหมื่นบ่กบก็สามหมื่นบัดนี้
มันก็
ไผพรมไผผ้าเฮามีถ้าเกิดว่าเอออยู่ในราคานี่ก็สามหมื่นกบก็สามหมื่นบ่กบก็สามหมื่นเกิดว่ามันนี่เฮาก็กบไปโลดก็ได้ถ้าเกิดว่าเพิ่นอยากกบให้เพิ่นกบไปเลยมันจังเกลี้ยงมันจังงาม
โดย
อ่าถ้าเกิดว่าราคามันอยู่คงโตเพราะฉะนั้นจ้ะถ้าเกิดว่าห่วยข่อยกบนี่เพิ่มอีกเด้อพันหนึ่งสองพัน
ราคาราคา ราคานี่
บ่กบก็ยากมัน
ราคานี่ก็สิอยู่
ถือว่าตายโตแล้วเว้ากันนะ
ราคาตายตัวแล้วแต่ว่า มันสิสิค่าไพ่นี่เพิ่นสิบ่เสียหายหั้นนะ
อืมอืม
จากประมาณแสนสองแสนนั่นแหละค่าไฟผ่ากบนี่นะ
เออ ถ้าเกิดว่าไปกบนี่สิเอาไปกบอยู่ไสใหม่
ในนี้แล้วแหละนี่
เออเฮือนหลังนี่บ่
เพิ่นดึงสายไฟมาแต่พุ่นเลย
แล้วเพิ่นสิดึงสายไฟมา
โดย
โอ้ เออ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 กระทะกระทะเบิ่งก่อนเนาะมีแต่ว่าบ่พาเว้าก็จ้ะเนาะมีแต่ว่าเบิ่งเพิ่น
สิเสียประมาณพุ่น โดยบ่พอเว้า โดย
เพิ่นเพิ่นว่ากบก็จังกบเนาะ
โดย
อ่า ถ้าเกิดว่าเพิ่นสิกบอยู่ห่วยไปเปิดทางว่าบ่กบก็ย่าห่วยแฮงได้ท่าเพิ่นละบาดนี่
เพิ่นสิเอาแต่ค่าไฟ โดย อย่าให้กบแล้วอย่าให้ค่าเผาค่าไฟเฮาสิเว้ากับสร้างคือกันเฮาก็ได้
อืม อืม
เออบางเทื่อก็คันบ่ไปบ่มาก็เอาตัวใดก็ง่ายก็ไปสิว่าแนวนั้นเสีย
อืม โดยโดย
ตัวใดมันง่าย
โดย
ในใจก็ อยากให้เกี้ยงคือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าแหละคือว่าเวียดนั่นแหละ
อืม เพิ่นว่าเฮากบมันแฮงเกี้ยงแฮงงามคือว่านั่นแหละ หลังจากเกี้ยงขึ้นนี้แล้วไปกบแฮงเกี้ยงแฮงงามขึ้นไปเลยเนาะ
โดย
รูปหาเสียนสิตามมือฮอดบ่มีพุ่นแหละ
โดย
<laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าเออเฮาบ่มีพื้นมีไผบ่มีอิหยังต่างๆก็
เอา
บ่กบก็ได้อยู่ว่าไม้มันก็ได้เกียรติอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
นั่นแหละมีแต่ว่าพังเบิ่งเนาะคันว่าเพิ่นว่ากบแห่งดีพี่น้องเนาะมันจะงามว่าซั่นซะ
เอา ฟังเบิ่ง
เพราะว่าปะไว้โดนลายก็ย่านไม้และดอกพี่น้องเนาะไม้ดอกไม้ด้อยโอ้ย พี่น้องเฮงกระเต็กและเฮงสิเบิดเงินเสียเงินเติมแต่ว่าบ่ได้มีพวกขึ้นที่สวนเบิ่งอยู่บ่
บ่บ่ได้มีพวก
เออใครแหน่เนาะ
เฮาก็เปิดเบิ่งอยู่เฮาเปิด
เออ เสกเบิ่งเลยเนาะบ่อยใช้รถปวกกัดเห็นป้องแป้งอยู่แล้วเนาะ
โดย เฮาก็กั้นไว้อยู่ปวก
เออ
ย่านมันมาเฮ็ดหั่งเฮ็ดหยัง เตียเร่มอมนางพรเตียแต่ละมอม
<laughs> จริงไง
นางพร
อืม ใช่นั่นแหละไอ้ส่วนนี้เนาะมีแต่ว่าดีมุกดีใจน้ำไม่หลายเนาะอ่ามีข่าวดีเข้ามาเพิ่มเติมเนาะทั้งเพื่อนก็ถือว่ามื้ออื่น
โดย
อ่าลงมือพี่น้องเนาะลงมืออ่า เฮ็ดเฮือนบัดที่นี่เนาะอ่าดำเนินการ ถือว่าหลักๆเลยแม่นมื้ออื่นนี่แม่นต่อเสาเนาะ
ต่อเสา
ต่อเสาเพิ่นมาเสกเสาเสกหยังและให้มันได้เที่ยงมันหยังเนาะ
โดยให้มันได้
อืม ได้ระดับไว้ท่านซะ
ได้ระดับได้แบบมัน
อืม ถือว่าผู้ตั้งเฮือนหลังนี่แม่นในสวนพี่น้องเนาะเฮ็ดเอง <laughs> อืม
ไปตั้งเอง บ่ถือ เฮาก็ว่าสิบ่ถือในเสาในตัวใดตัวหนึ่งคือคือคือ
อืม
คือเพิ่นเฮ็ดนั่นแหละคือบ่เวียดเฮ็ด
อืม
มันก็สิคดสิเซแหน่หน่อยหนึ่ง
เออมันก็แนวมันแหละเนาะ
เฮาก็บ่แม่นสร้างเนาะให้เฮ็ดไป
อืม
เฮ็ดไปตามเกิดตามเป็น
นั่นแหละ
<laughs> ว่าซั่นซะ
เออตามมีตามเกิดเนาะเออ
โดย
ไปใช้สวนเลยเนาะอ่ามีตัวดีใจน้ำเนาะใช่ขอตัวลำลาก่อนทางบ่เวียดเองก็ได้เนาะ
โดย ขอบใจบ่าวเวียดเด้อ
โดยโดย
แล้วก็ อยู่ดีมีแฮงเฮาก็บ่จักแนวสิเว้าเพิ่นมาสัมภาษณ์หลายก็ตื่นตกใจ
<laughs>
หมดคำเว้า
โดยโดยโดยเอาโอเคฉันในสวนเนาะสบายดีสบายดีฉันเนาะ
โอเค โอเคสบายดี
โดยโดย ไปไปเนาะมีแต่ว่ามื้ออื่นพี่น้องเนาะมื้ออื่นแม่นดำเนินการเนาะอ่าทางเพื่อนในสวนเพิ่น อยู่ในกระตูบน้อยค่อยหักลายก็เยอะเนาะอ่า ลมมาแห้งก็เพิ่งวะแล้วพี่น้องเลยเนาะ ไปเถอะพี่น้องเนาะลำลาก่อนพี่น้องผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยนะไม่ไรเนาะอ่ะลาก่อนพี่น้องสบายดี